ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງທາງຝັ່ງລາວ ຝັ່ງໄທ ແລະ ຕ່າງປະເທດ. มื้อนี้น้องโตเกียวกะสิมาซื้อเห็ดระโงกกับเห็ดเผาะเนาะ เพื่อเอาไปฝากเอื้อยอยู่ที่ประเทศไทยพี่น้อง กะเฮาสิเอาไปแบบว่าล้างแล้วกะนึ่งใส่ช่องฟรีซไว้ให้เอื้อยเนาะ เพราะว่าเห็ดช่วงนี้กะมันกะเริ่มหลายแล้วพี่น้อง ราคากะลงหน่อยหนึ่งเนาะ เฮากะสิพามาเบิ่งว่าราคาสิส่ำใดพี่น้องเอ้ย นี่ ตอนนี้นะยังบ่ค่ำ ถ้าว่าค่ำไปอีกจักหน่อยเนาะ คนเลิกงานนะพี่น้องแฮงหลายเนาะ เห็นเพิ่นมาซื้อ เพิ่นถ่ายอันลงเฟซบุ๊กนะพี่น้อง แต่ว่ามื้อนี้นะ ตอนนี้หากะประมาณ 2 โมงเนาะ 2 โมง บ่าย 2 คนก็ยังบ่หลาย แต่ว่าคนก็มาแวะซื้อตลอดเลย บัดนี้น้องโตเกียวก็สิพาไปเบิ่งว่าสิโลเท่าใดกันพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ ย่างเลาะเบิ่งก่อนเนาะว่าหม่องใดงาม ถุงเท่าใดคะ ถุง 50 ดอกบานเนาะ ดอกบานถุง 50 อันนี้ดอกจูม ถุงเท่าใด ถุง 50 อันนี้ก็ถุง 50 น่าจะปนกันเนาะ ดอกจูมกับดอกบานปนกัน
งามบ่ได้แพง 50 เฮ็ดมัน
ดอกเหลืองขายเท่าไหร่คะ
70 นะ
ดอกเหลือง 70 เนาะ เพราะเพิ่นไปเก็บนะคักนะดอกเหลือง เห็ดเผาะตัวอันมีตัวใหญ่ๆ
ตัวหนังอันน่ะ 140,000 ลูก
140,000 เนาะ
แม่
ลง ราคาลงประมาณ 80 บาทพี่น้อง จากตอนนั้นเนาะ ไป เลาะเบิ่ง อุ๊ย น้องเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย
ไข่
ถุงเท่าไหร่
ไข่เห็ดระโงก
60 70 นะ ไข่มัน 70 ก็ตัวเหลือง
โอ้ ไข่ พี่น้องนี่ มีแต่ไข่ 70 ถุงหนึ่ง
60 ได้บ่
ตัวนี้ได้สะตัวบาน
ประมาณ 60 นะ
ตัวบาน 60 พี่น้อง มีแต่ไข่งามๆ เนาะตัวนี้เนาะ ส่วนมีแต่ไข่ตัวนี้ เปิดเบิ่งข้างในหน่อย นี่น้องมาเบิ่งข้างใน 70 พี่น้อง ไข่ป๊าด คือไข่เป็ดเลย 70,000
เป็นถุงเป็นถุงเลย
เอาตัวนี้บ่ ตัวนี้ได้สะ ตัวนี้น่ะเป็นดอกบานแต่ว่าดอกบานใหญ่ป้า คักเนาะ ได้หลายอยู่แล้วนี่
แม่น
60 50ตัวนะ
ยานางก็มี ผักอีตู่ผักติ้ว มีแต่แม่ค้าขายเห็ดได้เนาะอยู่แถวนี้
โยกเอาบ่ไข่ตัวนี้ถุง50แต่ว่าเป็นไข่น้อย ตัวนี้บ่ เท่าไหร่ก็50
ตัวนี้เรา60นี่
ไข่มัน 60
60 50
เออ60เลย
แล้วมันอยากอันนะ
เห็ดสีดำ
เออมันคือเปลี่ยนสีนะ
เห็ดระโงกสีดำเพิ่นว่าเนาะ นี่
เอาได้คนตกทำมาเดี๋ยวนี้ โอ้ย ก็บอกว่าได้เห็ดเต่าคนสิเต่าเห็ดได้เต่า
คนบ่ได้คนเฒ่าเห็ดบ่ได้เฒ่า
คนสิเต่าเห็ด
พี่น้องมาเบิ่งเฮ็ดนี่ป๊าดโอ้ ป่านเฮ็ดเฟืองเบิ่งนี่มีแต่ดอกคนจะไข่จุ่มๆแบบนี้เลย มาใหม่ๆจากป่าเลยเนาะนี่สดๆเลย นี่
ไข่มันนี่เท่าไรอันนี้
70
เขาผ่าน
ไข่มัน 70ดอก
ขายกันน้ำจะได้น้ำดื่มได้เขาใส่ได้
ตาย่านเลย
ขายถุง3,000 บอก
แม่นอยู่บ่เห็ด
ได้ไข่เด้ ไข่เฮ็ดอะนะ นี่เด้แบบนี้แหละไข่เฮ็ดเนี่ย
ไข่เฮ็ด
เออเป็นไข่ ไข่เฮ็ดนั่นแหละ ไข่เฮ็ดอะโล60อะโล70 เจ้าเอาบ่นี่ มันดอกเฮ็ดแต่โล60 เก็บมาคือเก็บมา
เด้นี่
ไปซื้อเห็ดเผาะมานี่ เห็ดเผาะเห็ดท็อป
เห็ดเผาะ
แก่อยู่บ่เนาะ
ไข่บ่ไข่บ่ถามไข่แล้วก็บ่ฮู้
แก่
เอาบ่ฮู้ใด
เฮ้ย
ราคาส่ำกันบ่
บ่ตัวนี้40ตัวนั้น140,000ลูก
เอาตัวนี้มันผายดิอะไรตัวนี้หนังตัวนี้
อันนี้หนัง อันนี้ผ้า
แม่ตัวนี้
ผาย
โอ้ อันนี้
คนเพิ่นมาซื้อเห็ดเนาะ เห็ดระโงกพี่น้องเอ้ยส่วนหลาย เห็ดระโงกเป็นถุงเป็นถุงเลยเพิ่นเฮ็ดใส่ถุงละโลเนาะ แล้วก็เห็ดเผาะหรือว่าเห็ดท็อป เห็ดท็อป ขายอยู่แคมทางต้นสำสาห่มๆเลย
เอ้า
โลน่ะ100 บาท เห็ดระโงก เห็ดเผาะ เห็ดเผาะหนัง เห็ดเผาะผายเนาะ แล้วก็เห็ดระโงก
บ่นะบ่ได้มีหลายปานใด
ป้าเห็ดระโงกไข่พี่น้อง ไข่เห็ดระโงก ไข่เห็ดระโงก นี่ ลิ้นจี่ก็มี
ตอนนี้เฮาก็มาฮอดเฮือนแล้วพี่น้อง เฮาก็ได้เห็ดระโงกมาเนาะนี่ เป็นไข่ๆแบบนี้เลยป๊าดถุงนี้ก็คือ1กิโลเนาะ1กิโลถุงนี้ค่ะ140บาทพี่น้อง หรือว่า70,000กีบเนาะนี่โอ้ยงัวก็มาเบิ่งแล้วบาดนี้เอ้าเฮาก็นี่เฮาสิโอ้ยกินบ่นี่ถุงหนึ่งโลหนึ่งก็ส่ำนี้เลยพี่น้องกันนักเติบได้เพราะว่ามีแต่ไข่เนาะนี่ไข่ใหญ่ใหญ่ส่ำได้ไข่เป็ดนี่นี่เฮาก็สิมาเหลาตีนแล้วก็ล้างนึ่งไว้ให้เอื้อยพี่น้องเฮาสิให้อันเอื้อยหมีเนาะเห็ดระโงกโลหนึ่งแล้วก็เอื้อยนางโลหนึ่งเห็ดเผาะกับเห็ดระโงกนะพี่น้องคนละ2โลว่าซั่นเนาะรวมเลยเห็ดเผาะเอื้อยนางโลหนึ่งเห็ดระโงกโลหนึ่งสับสนพี่น้องเอ้ย4โลฟังให้เอื้อยหมีกับเอื้อยนางพี่น้องคนละ2โลซะเว้าง่ายๆเพิ่นก็แถมอันนี้เนาะซื้อเห็ดเผาะนะเพิ่นแถมมันผักนางตู่กับผักติ้วนี่พี่น้องบ่ต้องไปเก็บยากเพิ่นเว้านะอันนี้ก็เฮาเอาไว้แกงมื้อแลงนี่พี่น้องตัวนี้เฮาสิบ่ถอกเนาะย้านมันป่นส่วนตัวนี้แหละเห็ดเผาะ2กิโลนี่เพิ่นบอกว่าฮิบซื้อเด้อเห็ดเผาะนะพี่น้องเพราะว่ามันสิใกล้อยากเบิดแล้วเพิ่นว่ามื้ออื่นก็สิบ่ค่อยมีแล้วเนาะอันนี้ก็คือเห็ดระโงกจุๆเลยนี่มาสิเทเห็ดเผาะให้เบิ่งเด้อบาดนี้เฮาก็สิได้มาเหลาเอาขี้ดินออกเนาะจั่งได้ล้างถ้าเฮาบ่เหลานี่ล้างแนวใดก็ถ้าเฮาบ่ขูดขี้ดินออกนะพี่น้องล้างแนวใดก็บ่สะอาดได้ผู้ไหลไปแล้วผู้กิ้งไปแล้วทางหลังลงน้อยผู้เพราะว่าขี้ดินมันหลายเห็ดเผาะนี่คือมันอยู่ในดินเนาะพี่น้องนี่อ่อนซอนเด้เห็ดเผาะนี่พี่น้องเคยไปหาเนาะได้หลายเติบได้ตั้งแต่หลายปีแล้วแหละ 2-3 ปีเนาะก็เอ้ยนางเพราะว่าปีที่แล้วกับปีซืนนะมันบ่ค่อยออกหลายไปหากับเอ้ยนางเพิ่นได้เกือบโลนี่แหละพี่น้องเอ้ยคักๆไปหาเห็ดเผาะนะแต่ว่าปานบุญเด้อไปหาเห็ดนะคนหลาย
ตัวนั้นไว้เก่งใจตัวละ
หึตัวนี้เอาไว้แกงกินอยู่เฮือนเฮานี่แหละพี่น้องนี่แล้วก็แบ่งลงวัดนำเนาะแล้วก็ อันนี้ก็แตงโมซื้อมาไว้ลงวัด เพราะว่าพ่อน้องโตเกียวมักกินแตงโมเนาะบ่าวอายก็มัก เฮาก็มักกินแตงโมพี่น้องนี่ เอาลงวัดมื้ออื่น ลงวัดทุกวันพุธพี่น้องเอ๋ยลงคุทิศเนาะ ลงจังหัน สันเพน วันนี้เราก็สิมาขูดเลย ขูดแล้วเราสิใส่ชามนี้เนาะแล้วจะเอาน้ำมาใส่อันนี้ แล้วจังขูดต่างหากตัวนี้ มา
ระวังเห็ดระงากด้วย
เวลาเฮาสิแกงเฮาก็ต้องผ่าก่อนพี่น้องถ้าว่าก้านมันตันนะเห็ดเบื่อเนาะเห็ดละโงกนี่นะ แล้วก็อีกเคล็ดลับหนึ่งก็คือให้ใส่ข้าวเบื่อเป็นเม็ด ให้ใส่ข้าวเบื่อเป็นเม็ด เพราะว่าถ้าข้าวเบื่อแดงนี่เห็ดเบื่อ เห็นอันนั้นได้ โธ่ทางฝั่งไทยเด้อพี่น้อง เพิ่นกินเพิ่นไปหาเห็ดเผาะมาแล้วเพิ่นแกงกินว่ะ แล้วตอนนี้นะเพิ่นเข้าห้องฉุกเฉินเพราะว่าเห็ดเผาะนะ มันปนกับเห็ดมีพิษเนาะช่วงนี้แบบว่าเพิ่นก็เตือนมาหลายได้ช่วงเห็ดออกเนาะคนเบื่อเห็ดหลาย ให้ระมัดระวังพี่น้องเอ้ยเฮาก็ ระวังเนาะ นี่เห็ดเผาะนี่เฮาก็ต้องได้ขูดแล้วก็ ถ้าเฮาขูดเฮาล้างเองนี่มันปลอดภัยได้ซื้อแบบนี้นี่พี่น้องเฮาก็สิได้เลือกได้เบิ่งเนาะ ว่ามันแม่นหรือบ่นะ
บีบเบิ่งผ่าเบิ่งก่อน
แม่น เพราะว่ามันคือกันแฮงเพิ่นว่าแต่ว่าเห็ดเผาะนะมันสิเป็นหนังๆเนาะแต่ว่าคันเห็ดเบื่อมันสิเป็นผุยๆเพิ่นแล้วนะนี่เปลือกมันนี่เฮาขูดเบิ่งเป็นผุยๆออกเลยได้ แบบมันบ่แข็งอะนะ มันสิอ่อนๆเพิ่นว่าแล้วก็มันสิมีฮากเห็ดเผาะอันเห็ดเผาะเบื่อ ภาษาไทยเพิ่นเอิ้นว่าเห็ดท็อปเนาะ เห็ดท็อป ตอนนี้น้องโตเกียวก็เหลาเห็ดละโงกแล้วเรียบร้อยพี่น้องทำอิฐว่าสิเหลาเห็ดเผาะนำให้มันแล้วมื้อนี้ผัดว่าค่ำมืดแล้วพี่น้องเพื่อสิแกงเห็ดอีกเนาะมื้อนี้เดี๋ยวเห็ดเผาะนี้เฮาสิไว้เหลาแล้วก็ล้างนึ่งหลังไม้เนาะ บัดนี้เฮาสิมาอัน ล้างเห็ดละโงกพี่น้องอันนี้เป็นไข่น้อยมันยังสองไข่มะเหลาให้มันเบิดซะ ลอกบ่ลุงน้อยบ่นะ เหลาเนาะ เหลาตีนเห็ดพี่น้องบ่แม่นง่ายๆเด้เพื่อสิได้กินแกงเห็ดเนาะเฮาต้องล้างให้เพิ่นสะอาด คือเห็ดปวกเนาะเห็ดปวก FC เพิ่นว่าถ้าอยากให้มันสะอาดไวก็คือต้มน้ำร้อน ลวกล้างแม่นพี่น้อง ถ้าว่าเห็ดปวกบานเนาะหรือว่าเป็นเห็ดบานที่ว่ามันล้างยากๆมีดินทรายหลายๆนี่เฮาก็สิต้มน้ำล้าง แต่ว่ามื้อนั้นน่ะเห็ดปวกเฮามันบ่ได้บานเนาะมันจูมเฮาก็เลยล้างทำน้ำธรรมดา แต่ก็ต้องล้างหลายน้ำคือเก่าพี่น้องเอ้ย
มารวย
นี่มารวยมารวย เฮาเก่งบ่ลูก ฮะ มารวยนี่พี่น้องเอ้ยมีย้านเนาะ เพราะว่าเพิ่นน่ะแบบ คล้ายๆแบบหมาตัวใหญ่นะขนฟูๆอะนะเฮาหน้าโหดๆเนาะ คล้ายๆคิงคองบางเทื่อก็เว้าหยอกว่าโอ๊ยคิงคองคิงคองว่าซั่นเว้าหยอกเพิ่นมารวย เพราะว่าเอ้ยหมีน่ะ เป็นคนย้านหมาพี่น้อง ตั้งแต่เพิ่นมีประวัติกับหมาหมาไล่ยังน้อย ไล่ชนิดที่แบบว่าโหดร้ายเนาะไล่จนว่ามีแล่นตาตี่พี่น้อง แล่นแบบ สุดชีวิตอะนะ แบบนั้นแหละ แล้วก็เลยแบบย้านหมามาเลย แล้วก็คันเห็นหมานี่คือบ่ได้ ย้าน คือตอนนั้นเนาะ ไปทำบุญอยู่ไทย ซื้อสังฆทานเนาะ กับน้ำดื่ม กับคล้ายๆกับเทียนนำหลอดไฟนำนี่แหละ ไปทำบุญเนาะ ไปแล้วก็เอื้อยหมีนะเพิ่นเป็นคนขับรถพี่น้อง รถมอเตอร์ไซค์นี่แหละ ก็ไปแล้วก็วัดนั้นเป็นวัดที่ว่ามีหมาหลาย เดี๋ยวสิเอาน้ำมาล้างเห็ด วัดนั้นผัดเป็นวัดที่ว่าหมาหลายพี่น้อง น้องโตเกียวก็ย้านอยู่หมานะ แต่ว่าย้านแต่ว่าให้มีสติเนาะ เพราะว่าเฮาขับรถแล้วก็เพิ่นว่าบ่ให้แล่นพี่น้อง ขับเข้าไปบัดนี้หมาหันไล่หมาลูมเข้ามานะพี่น้อง มันก็ยังบ่ได้ไล่ดอก มันก็เห่านะ เห่าแบบคือสิโดดใส่นะ หลายโตได้ ประมาณ 5-6 โตไปแหละ บัดนี้แหละเอ้ยมีนะย้าน ฮ้องฮ้องฮ้องพี่น้อง หลวงตาก็อยู่ในกุฏิ อยู่ในกุฏิเพิ่นก็ฟ้าวออกมาจับไม้กันพลอยมาไล่หมาพี่น้อง เพิ่นบอกว่าโยมโยม อยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆเพิ่นว่าอย่าวิ่งอย่าวิ่งแบบว่าอย่าขับรถไปอะนะอยู่นิ่งๆเพิ่นบอกนะ เออมีก็บ่สนใจหยังเด้อพี่น้องย้านแฮงน้องโตเกียวก็บอกอย่าบิดอย่าเร่งนะอย่าเร่งอย่าเร่งรถนะพี่น้องย้านแบบว่ามันเตลิดไปตามหันตามนี่ บ่ทันพี่น้องเอ้ยเออมีนะบิดมอเตอร์ไซค์เร่งมอเตอร์ไซค์เกือบต่ำกำแพงดีแต่เบรกทันแต่ว่าหมาก็ไล่ได้ หมาไล่นำหลังบัดนี้เลยน้องโตเกียวก็บอกเนาะ คันแม่นต่ำกำแพงเข้าแห้งๆนะโอ้เฮียนเจ็บหนักอยู่พี่น้องเอ้ยเพราะว่ากำแพงวัดเนาะมันแน่นหนาเด้ กำแพงสูง <laughs> กาน้องโตเกียวก็ย้านเลยย้าน เวลาไปกับเออหมีนะ เวลาเห็นหมานี่สิบอกว่าเออบ่ต้องย้านมันหมาแบบว่า คันเฮาบ่แล่นมันบ่คบดอกเฮาพยายามจับไม้ถ้าเห็นหมาเนาะ จับไม้แล้วก็ตั้งสติบ่เออหมีนะ บ่ว่าสิเกิดอิหยังขึ้นก็อย่าบ่ว่า เฮาสิเจอกับอิหยังเราต้องมีสติหั้นนะถ้าเราบ่มีสตินี่คือ มัน เฮาก็บ่จักสิว่านะพี่น้องบ่มีสติก็ ขาดสติหั้นนะมันก็สิแบบอิหยังก็สิเกิดขึ้น โดยที่เราบ่ทันตั้งตัวแล้วก็บ่ทันได้คิดนะแบบว่า แนวบ่เป็นตาเจ็บก็สิเจ็บคันเราบ่ตั้งสติเนาะ น้องโตเกียวก็โดดลงจากรถเลยหลังจากที่เพิ่นไปฮอดกำแพงกันจนซนแต่ว่าบ่ได้ซนแฮงนะเพิ่นเบรกนำไปทำบุญน่ะบุญนั่นแหละพี่น้อง บุญค้ำบุญยู่บุญยู่อย่าบ่ได้เป็นหยังหลายก็บ่ได้เจ็บหยังดอก พอแต่ซนกำแพงบ่ได้แฮงแล้วเพิ่นก็เบรกพอดีอะนะ หลวงตาก็แล่นออกมาไล่หมาให้พี่น้องเลย คุณพระช่วย ดีนะที่คุณพระช่วยไว้ทันวันนี้แหละมารวยเนาะมีเพิ่นมาเพิ่นยังบ่เห็นบ่เห็นในคลิปเนาะ มีเพิ่นก็เบิ่งคลิปเฮาเห็นในคลิปว่าโอ้ยเอามาอย่างเด้มารวยเป็นตาย้านแท้เพิ่นเว้าน่ะ เอื้อยสิกล้าเมื่ออยู่บ่บัดนี้ว่าถ้าเอื้อยเมื่อแหละ มัดไว้เด้อเพิ่นเว้านะพี่น้องมัดไว้เพิ่นว่าเพิ่นย้าน แต่ว่ามารวยนี่เบิ่งคือสิโหดไดแต่ว่าเพิ่นน่ะบ่ได้โหดพี่น้องแม่ว่าคันเรื่องกัดกันกับหมาแดงกับหมูสับหะโหดอยู่แต่ว่ามาเรื่องเห่าคนนี่ก็เห่าธรรมดานะเดี๋ยวนี้เห่านี่ตัวอื่นแล่นไปเบิดเพิ่นน่ะเห่าอยู่ไกลๆเพิ่นย้านนี่เสียงเห่าเพิ่นก็ได้ตอนนี้น้องโตเกียวก็ล้างเห็ดระโงกสะอาดแล้วพี่น้องสิมาผ่าแล้วก็ล้างอีกเนาะนี่ถ้าว่าเห็ดเพิ่นกินได้พี่น้องเห็ดบ่มีพิษก็คือนี่ก้านเพิ่นสิเป็นอันช่องว่างแบบนี้เนาะเป็นป่องแบบนี้เฮาก็สิผ่าแล้วก็เอามาล้างอีกน้ำหนึ่งพี่น้องก่อนสิเอาไปนึ่งเนาะนึ่งแล้วก็แช่ช่องฟรีซไว้ให้เอื้อยพี่น้องเอ้ย
ดอกใหญ่ๆนะ
นี่เป็นป่องมานี่แสดงว่าเห็ดกินได้นี่
ดอกใหญ่ๆดู
ลงน้อยขอมาดอกใหญ่ๆนี่พี่น้องให้ผ่าให้เบิ่งว่าซั่นนี่เอ้าจัดไปโอ้พี่น้องนี่แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะถ้าว่าเห็ดที่กินได้เนาะเวลาเราไปหาเห็ดนี่อยู่ป่าถ้าว่าปวกนะกินเห็ดแสดงว่าคนก็กินได้ถ้าเห็ดอันใดที่ว่าปวกบ่กินแมงไม้บ่กินนะแสดงว่าเห็ดเบื่อพี่น้องเอ้ยอันนี้ก็คือเคล็ดลับ
ถ้ามันตันเลยกินบ่ได้เนาะ
แม่นอันนี้ก็ข้าวมันตันกินบ่ได้นี่อันนี้เห็นบ่มันเป็นป่องป่องนี่พี่น้องนี่แบบนี้ขาวๆแบบนี้กินได้
เพื่อสินึ่งแล้วจักโมงสิได้นอน
ว่าโทษผู้ที่หนึ่งแล้วยังดึกอยู่พี่น้องเอ้ยเพราะว่าเฮาสิแกงอีกเด้แกงไว้ลงวัดแล้วก็แบ่งไว้กินให้แม่กินแน่ครอบครัวกินเนาะแล้วก็แบ่งลงวัดอีกหนึ่งเฮ็ดอีกบัดนี้โอ้มาแล้วมาแล้วท่านผู้ชมโอ้ไม่ได้นะเดี๋ยวคลิปหน้าพอแล้วพี่น้องเฮาสิมาแกงเฮ็ดแบบจุใจให้เบิ่งเนาะแต่มื้อนี้ค่ะมันค่ำแล้วเพราะว่าเฮาก็ซื้อมาหนึ่งไว้ให้เอื้อยเพิ่นแหน่พี่น้องเอ้ยจังใดก็ฝากติดตามชมคลิปหน้าเนาะเฮาสิมาแกงเฮ็ดสู่พี่น้องกินเด้อมื้อหน้าเนาะแกงเฮ็ดใส่ผักติ้วพี่น้องเอ้ยพี่น้องว่าใส่น้ำยานางดีบ่แกงเห็ดละโงกเนาะลองคอมเมนต์มาเบิ่งดูว่าแกงแบบบ่ใส่ยานางดีกว่าเนาะลองคอมเมนต์มาเบิ่งจังใดก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์และขอขอบคุณที่บ่กดข้ามโฆษณาเนาะเพื่อเป็นกำลังใจครอบครัวสาวลาวเซโน Family เด้อสบายดีบ๊ายบาย